5 เรื่องนะคะที่คุณควรรู้ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับระบบ ISO 14001 ค่ะ 1 ค่ะ ระบบ ISO 14001 ในเวอร์ชันปัจจุบันเราใช้ที่เวอร์ชัน 2015 นะคะ ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่พูดว่าด้วยเรื่องของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมขององค์กรของเราค่ะ 2 ค่ะ หลักการหรือว่าหัวใจใหญ่ ๆ ของเรื่องของระบบ ISO 14001 เนี่ยว่าด้วยเรื่องของการลดการใช้ทรัพยากรนะคะ แล้วก็ลดการเกิดมลภาวะ พร้อมกับลดในส่วนของ Impact หรือว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ 3 ค่ะ ในตัวของระบบ ISO 14000เนี่ยจริงอยู่อาจจะไม่ได้มีไฟบังคับอย่างชัดเจนนะคะ แต่มันเป็นการส่งเสริมแล้วก็เพิ่มในส่วนของภาพลักษณ์ที่ดีกับองค์กรของเราค่ะ แล้วก็ 4 นะคะ ระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า ISO 14000เนี่ยจะช่วยในส่วนของการลดความเสี่ยงในการผิดกฎหมายด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็อาจจะละเลยหรือว่ามองข้ามเรื่องของกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมไป และสุดท้ายค่ะ ระบบ ISO 14000จะช่วยเพิ่มความยั่งยืนขององค์กรของเรานะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ และลดต้นทุนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ จากการใช้ทรัพยากรหรือว่าต้นทุนในส่วนของการจัดการด้านมลภาวะค่ะ เห็นไหมว่าระบบ ISO 14000มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปประยุกต์ใช้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO นะจ๊ะ